หนึ่งในสิบโรคร้ายที่กำลังคุกคามชีวิตคนไทยอยู่ในปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พบว่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนทั่วโลกต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคนี้ หนึ่งในสิบของคนไทยวัย สามสิบห้า ปีขึ้นไป ตรวจพบว่าเป็นโรคนี้ และคุณก็อาจเป็นหนึ่งในนั้นได้ โดยไม่รู้ตัว โรคเบาหวานเป็นโรคที่หลายคนคิดว่าเป็นโรคไกลตัว หรือถ่ายทอดทางพันธุกรรม แต่คุณอาจไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว โรคนี้ใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด โรคเบาหวานคือกลุ่มอาการผิดปกติจากร่างกายที่ไม่สามารถใช้น้ำตาลได้ตามปกติ เพราะขาดฮอร์โมน เนื่องจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตได้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย หรือผลิตมาใช้ไม่ได้ ทำให้มีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดในระดับสูงเป็นเวลานาน ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อน ทั้งเฉียบพลันและเรื้อรังได้มากมาย เช่น ในกรณีเรื้อรังจะทำให้หลอดเลือดเสื่อมและเสียหาย จนทำลายอวัยวะปลายทางที่สำคัญได้ ไม่ว่าจะเป็น ไต ทำให้เกิดโรคไตวายเรื้อรัง ตา ทำให้เส้นเลือดฝอยในตาถูกทำลาย ตาบอดถาวรได้ สมอง ทำให้เส้นเลือดในสมองตีบตัน เป็นโรคอัมพาต และหัวใจ เสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว เป็นต้น โดยเฉพาะในปัจจุบันที่ลักษณะการบริโภคเต็มไปด้วยน้ำตาลโดยตรง และอาหารที่ผ่านการย่อยแล้วได้น้ำตาลมากมาย ยิ่งทำให้คนเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานสูงมาก
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรของเราทั้งสองท่านครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ และท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สาเหตุของโรคเบาหวานเกิดจากอะไรครับอาจารย์อภัยครับ
ร่างกายหลั่งอินซูลินได้น้อยลง
ครับ
หรือบางบางรายถ้าเป็นเบาหวานประเภทแรกก็คือไม่สามารถหลั่งอินซูลินได้เลย
อืม
นะอันนี้มันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
ซึ่งภูมิไปโจมตีตับอ่อนทำให้ตับอ่อนเนี่ยมันตายไป
อืม
แล้วก็ เซลล์ของตับอ่อนตายก็หลั่งอินซูลินไม่ได้หรือถ้าโจมตียังไม่มากมันหลั่งอินซูลินน้อยไม่เพียงพอสำหรับที่จะนำน้ำตาลเข้าสู่เลือด
ครับ อืม ครับ
นะหรือในบางรายก็เกิดภาวะที่ดื้อต่ออินซูลิน
อืม
นั่นก็คืออินซูลินไม่สามารถมันหลั่งได้แต่ไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เลือดได้เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น
ครับ ซึ่งซึ่งการรักษาปัจจุบันนี้เท่าที่เห็นได้ยินก็คืออินซูลิน ยาลดน้ำตาล
เอ่อ คือมียา มียาที่ใช้รับประทานด้วยนะคะ
ครับ
อย่างบางคนที่พบว่าตับอ่อนยังดีอยู่สามารถที่จะหลั่งอินซูลินได้
อืม
เขาก็จะมียากระตุ้นการหลั่งอินซูลินออกมา
ครับ
หรือบางรายที่เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน เขาก็จะมียาที่ไปลดการดื้อต่ออินซูลิน
เออ สอนให้มันเชื่อฟัง
อ่า
แต่เป็นแล้วต้องกินยาไปตลอด
ก็ต้องกินไปตลอด แต่ว่ายังไงก็ตามการที่กินยาพวกนี้บ่อยๆเนี่ยผลที่ตามมาก็อย่างว่ามันจะไปมีผลที่ไต
อืม โอ้
ถ้าไตเริ่มเสื่อม
อ๋อฮะ ครับ
ยาก็ทานไม่ได้แล้ว
อืม
มันก็ต้องฉีดอินซูลินให้ สิ่งที่เขาแนะนำคนเป็นเบาหวานก็คืออันแรกจะต้องพยายามควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ได้
ครับ
รวมทั้งควบคุมระดับของฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ไม่ให้มันเกินเจ็ด
อืม
ควบคุมความดัน
ครับ
แล้วก็ยังจะต้องควบคุมระดับไขมัน โดยเฉพาะตัวร้ายคือ แอล ดี แอล ไม่ให้เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ
โอ้โห
เป็นเรื่องที่ เรื่องของภูมิคุ้มกัน
ครับ
กรณีนี้ก็คือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอย่างที่อาจารย์พูดถึง
แพ้ภูมิตัวเอง
แพ้ภูมิตัวเองนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว คณะนักวิจัยของเราก็ได้ใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งวัดบกเนี่ย แล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานอย่างสมดุลนะครับเม็ดเลือดขาวที่เราไปทำงานด้วยก็คือ
ครับ
ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเอ็ด และ T regulator นะครับเมื่อร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง
ครับ
ทำให้เม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารเยอะเกินไป
อืม
จนเกิดเกิดอาการเบาหวานเนี่ยให้มันหลั่งสารลงสู่ภาวะปกติผู้ที่เป็นเบาหวานสารที่หลั่งเยอะเกินไปนะฮะคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเตอร์เฟอรอนแกมมาจะเป็นตัวที่ทำลายตับอ่อนทำให้การหลั่งอินซูลินเนี่ยมันน้อยลงขณะเดียวกันก็ยังทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย
อืม ครับ
ก็เป็นทั้งเบาหวานประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สอง
อืม
นะครับแล้วนอกจากนี้เม็ดเลือดขาวก็ยังหลั่งสาร interleukin สิบเจ็ด มากเกินไปด้วย interleukin สิบเจ็ด ก็เป็นสารที่ทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองรุนแรงขึ้นซึ่งเป็นอาการหนึ่งของเบาหวานนะครับแคปซูลที่คณะนักวิจัยของเราได้ทำมาเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งสารที่หลั่งออกมาจากคนที่กินแคปซูลแป้งมาตรฐานจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับคนที่กินแคปซูลของเรานะครับที่ทำขึ้นถ้าหากไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรเลยมันก็ควรจะหลั่งสารเท่ากัน
อืม
แต่ปรากฏว่าในวันที่ สิบห้า เราก็จะพบว่ามันเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวแรกแล้วก็เหลือ
ครับ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวที่สองและเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตัวที่สาม เพราะฉะนั้นสารที่เป็นปัญหาในการทำให้เกิดโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองมันลดลงอาการเบาหวานก็ย่อมจะดีขึ้นนั่นเองนะครับการที่เราทำให้สารทั้งสามลดลงเบาหวานทั้งสองประเภทก็ดีขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับแล้วข้อมูลอ้างอิงที่นักวิจัยเขาสรุปกันมาแล้วว่าสารทั้งสามตัวเมื่อลดลงเราก็จะสามารถลดอาการเบาหวานได้งานวิจัยอื่นเขาบอกแล้วว่าถ้างานวิจัยสามสารตัวนี้ลดลง
อืม ครับ
เบาหวานมันต้องดีขึ้น
คือทั่วโลกเขาก็พูดกันถึง
ครับ เป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันวิทยาทั่วโลกครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับคุณสมบูรณ์ชมแสงแก้วนะครับปีสี่สามครับเป็นเป็นปีสี่สามนะครับแล้วก็รับประทาน รับประทานยาเบาหวาน ชนิดเม็ด ควบคุมอาการมาตลอดนะครับ
ครับ
ปี ห้าสิบ นะฮะก็น้ำตาลขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อย แล้วก็ แพทย์จึงให้อินซูลินฉีดนะครับแม้ว่าใช้ยาแล้วมันยังควบคุมไม่อยู่จึงฉีดอินซูลินเพิ่ม
อืม
ปี ห้าสอง น้ำตาลก็ขึ้นไปที่ สองร้อย เริ่มคุมไม่ได้อีกทีนะครับมีเสียงหริ่งในหู ชาตามมือตามเท้าความดันก็สูงขึ้น
ครับ
ปี ห้าสี่ ครับน้ำตาลขึ้นไปถึง สองร้อยแปดสิบ
อืมอืม
นะฮะ ตาก็เริ่มพร่ามัวก็มีการไปยิงเลเซอร์ที่ตานะครับ และและแพทย์เตือนว่าอาจจะต้องฟอกไตถ้าไม่ดูแลสุขภาพไม่ดีนะครับ
อืม
ก็เริ่มใช้งานวิจัยของเราครับ ร่วมกับอินซูลินตอนต้นนะครับ ไม่นานครับ เสียงหริ่งในหูก็เบาลงมือ มือชาก็น้อยลงนะครับ
ครับ
น้ำตาลในเดือนมีนาปีห้าห้า ก็เหลือ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับเท้าเริ่มหายชาความดันเริ่มลดลง
อืม
แล้วก็ปริมาณอินซูลินเธอก็เริ่มลดลงใช้ลดลงได้ครับ
อืม
หนึ่งปีต่อมาน้ำตาลอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ความดันเริ่มปกติไตทำงานดีขึ้น
อืม
แพทย์ก็ลดยาอินซูลินและ ขยายเวลานัดไปตรวจเบาหวานนะครับ
อา
ปีห้าเจ็ดเดือนกุมภาก็เปลี่ยนยาทาน ยาไม่ฉีดอินซูลินแล้ว
ครับ
ยาทานยาทานยาของหมอแทนนะฮะ ไตก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็หมอก็นัดตรวจจากหกเดือนเป็นแปดเดือนนะ
โอ้
ปีห้าแปด ทุกๆครั้งที่เข้าไปตรวจน้ำตาลไม่ถึงร้อยเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกตินะครับอันนี้ก็เป็นอาการจากคนที่ค่อนข้างหนักต้องฉีดอินซูลินแล้วก็เบาหวานขึ้นตาแล้ว
โอ้ อืม
ปัจจุบันก็มีคุณภาพชีวิตเป็นปกติจากการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยสมดุล
อืม
ด้วยอาหารที่เราทำให้คือสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกครับ
ครับซึ่งก็เท่ากับเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต้องใช้ยา
ครับครับ
ต้องไปเดินทางไปหาหมอด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
คุณกอเดมูซาเขามีเบาหวานมา ยี่สิบสอง ปีนะครับ
อืม
เบาหวานมีน้ำมีน้ำตาลถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมีความดันสูง
ครับ
ไตเสื่อมโรคกระเพาะอาหารเลยก็ต้องไปเปลี่ยนไปฉีดอินซูลิน
ครับ
สาเหตุที่ต้องไปเปลี่ยนฉีดอินซูลินเพราะว่าไตเริ่มเสื่อมแล้ว
พกอินซูลินเป็นถุงเลยอะ
กินยา อ่าก็กินยามานานนะไตก็เริ่มมีปัญหาเพราะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นฉีดอินซูลินแทน
อืม
ก็ฉีดวันละสองครั้งต่อเนื่องมาสี่ปีครับ ก็เริ่มมาใช้งานวิจัยของแอปโก้นะครับคราวแรกก็ครั้งแรกๆก็ร่วมกับฉีดอินซูลินด้วย
ครับ
ก็รู้สึกว่าอาการคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นสดชื่นขึ้นพอใช้ต่อเนื่องไประยะหนึ่งน้ำตาลก็ลดลงเหลือแปดสิบเจ็ด
อืม
หมอก็เลยลดการฉีดอินซูลินให้ด้วย บอกให้ลดการฉีดอินซูลินลงนะครับ
อืม
ผ่านไประยะหนึ่งก็พบว่าแม้ว่าไม่ฉีดอินซูลินแล้ว ความดัน ความดันโลหิตก็ไม่เพิ่มขึ้นไตก็ไม่เสื่อมกระเพาะอาหารดีขึ้น
ครับ
และระดับน้ำตาลก็ควบคุมได้
อืม
นะครับ ปัจจุบันก็ก็ใช้งานวิจัยของเราแอปโก้นี่แหละอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติได้ นะครับ
โดยที่ไม่ต้องใช้อินซูลินแล้วด้วย
ไม่ต้องใช้แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช้ยาลดน้ำตาลด้วยนะครับ
อ่านั่นก็แสดงว่าสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ละ
ก็เป็น ใช่ครับโดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนั่นเอง
ซึ่งนั่นหมายความว่าสารต่างๆที่เราสามารถควบคุมระดับของมันได้อย่างสมดุลก็จะส่งผลทำให้ร่างกาย แข็งแรงขึ้น
ใช่ครับก็คือมันไม่ทำร้ายตัวเราเองอะ
อืม
สารภูมิคุ้มกันที่มันมีเยอะเกินไปในบางคนมันทำร้ายตัวเราเองนะ
ครับ
อย่างก็กรณีเบาหวานเป็นต้นนะครับ
อือฮึ
โอเคครับ คุณจันฉายภูลพอกศิลป์นะครับ เคยน้ำตาลขึ้นถึงสามร้อยจนตาพร่ามัวนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ใช้ยาเบาหวานตั้งแต่นั้นมานะครับ มีปัญหาความดันสูงร่วมด้วยแน่นอนมันมามาพร้อมกับ อาการเบาหวานนะครับ
ครับ
พอเริ่มใช้งานวิจัยแอปโก้ปีเดือนตุลาปีห้าสามร่วมกับยาของแพทย์นะครับน้ำตาลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ
อืม
พอธันวาคมนะฮะจากเริ่มใช้ เริ่มใช้ตุลาธันวาก็เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีต่อมาก็เหลือหนึ่งร้อยหนึ่งนะแพทย์ก็ลดยาเบาหวานให้
อืม
แล้วมีนาก็เหลือแปดสิบเจ็ด แพทย์ก็เห็นว่าควบคุมน้ำตาลได้แล้วก็ให้หยุดหยุดยาเบาหวานทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะปัจจุบันนะครับก็มีน้ำตาลอยู่ที่แปดสิบความดันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ่อสอง แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับแล้วก็ ไม่ ใช้ยาเบาหวานแล้วนะครับ มาสี่ปีแล้วครับ
ครับ
นะฮะทุกอย่างปกติหมดนะครับนี่ก็เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเบาหวานโดยการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของสมดุลด้วยการวิจัยของแอปโคเช่นกันครับ
แล้วในกรณีนี้ก็สามารถใช้อย่างต่อเนื่องได้โดยที่มีผลข้างเคียงด้วย
ได้ครับ ครับ ทีนี้เราก็จะบอกว่าถ้าใช้แล้วดีควบคุมได้แล้วก็อาจจะลดลงได้ลองลดลงได้บ้างนะครับ
อืม
แต่ถ้าลดลงแล้วมันจะกลับมาใหม่ก็กลับไปใช้ใหม่ ก็เหมือนเป็นอาหารอ่ะ
ซึ่งซึ่ง ไม่มีอะไรเป็นเป็นผลร้ายอยู่แล้ว
ไม่มีครับอ่าครับ
อ่าฮะ แน่นอนซึ่งการยืนยันนี้นอกจากสองท่านแรกก็ยังมีอีกนะฮะ
ครับ คุณธนวัฒน์อัศวภา
นุกูล
นุกูล นะฮะมีเบาหวานแล้วก็น้ำตาลขึ้นถึงห้าร้อย
โอ้โห
นะฮะขึ้นถึงห้าร้อย แล้วเป็นวิศวกรครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่อินโดนีเซียครับหน้ามืดตอนที่ทำงานตอนขึ้นปีนขึ้นไปลงไอ้ตรวจก่อสร้าง
อันนี้เป็นคน โอ้ไม่ร่วงลงมานี่เก่งแล้วนะฮะ
ครับ ครับก็เริ่มเริ่ม ยาจากแพทย์นะครับก็รู้สึกอ่อนเพลียตาพร่ามัวมือเท้าชา ก็เริ่มมาใช้งานวิจัยของแอปโคนะครับร่วมกับยาของแพทย์ก่อนนะครับ น้ำตาลก็ค่อยๆลดลงนะฮะลดจาก เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
ตามลำดับในสามเดือนนะครับหลังจากใช้ต่อเนื่องเจ็ดเดือนระดับน้ำตาลก็อยู่ที่บวกลบร้อยนะครับ
ครับ
อาการอ่อนเพลียก็หายไป ตาพร่ามัวก็หายไปคุณภาพชีวิตดีขึ้น
โหนี่โชค
แกรู้สึก รู้สึกบอกว่ารู้สึกเหมือนเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง
นี่โชคดีนะที่ตาไม่บอดนะฮะ
ครับ
อืม
ถ้าใช้ต่อเนื่องไปไม่ได้มา ไม่ไม่ได้รีบดูแลรักษาก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นตาครับ
มีโอกาส อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ งานวิจัยของแอปโก้ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายลดอาการเบาหวานครับ
ซึ่งดูแกยังหนุ่มยังแน่นนะ
ใช่ครับตอนมาสิครับตอนมาที่ที่ให้เราสัมภาษณ์ยังหนุ่มแน่นแต่เราไม่เห็นสภาพตอนที่เขาห้าสิบห้าร้อยนะฮะ
เออ เออโอ้ตอนนั้นไม่เห็นแล้วฮะตอนนั้นโอ้โหคงดูโทรมน่าดูเลยนะฮะ
ครับ ครับผู้ที่เคยมีปัญหาเบาหวานแล้วก็สามารถแก้ไขอาการ ผิดปกตินั้นโดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลก็มีมากมายนะครับผมว่ามีเป็นร้อยนะครับท่านก็สามารถดูคำสัมภาษณ์ของท่านเหล่านี้ได้นะฮะจากเว็บไซต์
อืม
บิมร้อย ดอท คอมนะครับ
ครับ